อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เราได้กลับมาพบกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีสาระดีๆ ที่ได้ทั้งบุญและความสนุกสนาน ความบันเทิงมาฝากพี่น้องทุกๆท่านค่ะ โดยวันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง ที่หันมารับอิสลาม และได้สร้างสิ่งที่ดีงามไปทั่วทุกมุมโลกผ่านเสียงของเขา เขาจะเป็นใครนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ yusuf อิสลาม นักประพันธ์บทกลอนขับร้องอานาซีด นักร้อง นักดนตรีและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ ซึ่งมีชื่อเสียงและผลงานเป็นที่รู้จักกันอย่างมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นในวงการเพลง จะเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Cat Stevens มีชื่อจริงว่าสตีเวน ดิมิทรี จอร์จิโอ บิดามีเชื้อสายกรีกไซปรัส มารดามีเชื้อสายสวีเดน ซึ่งที่เขาชื่อ yusuf นั้นคือชื่อหลังจากที่เขาเข้ารับอิสลาม ตัว Cat Stevens มีชื่อเสียงในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 โดยอัลบั้ม Tea for the Tillerman 1970 และ Teaser and the Farrakhan 1971 ได้รับการรับรองแผ่นเสียงทองคำขาวจากสมาคมผู้ประกอบการกิจการเพลงสหรัฐอเมริกา ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของนิตยสารบิลบอร์ดติดต่อกัน 3 สัปดาห์ โดยผลงานเพลงของเขานั้นเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการบันทึกเป็นหนึ่งใน 500 เพลงอัลบั้มที่ดีที่สุดตลอดกาล โดยนิตยสาร Rolling Stone ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นแม้ว่าบิดาของเขาเป็นชาวกรีกออร์โธดอกซ์และมารดาของเขาเป็นแบปติสต์ แต่ yusuf ก็ถูกส่งไปโรงเรียนประถมนิกายโรมันคาทอลิกเซนต์โจเซฟ ที่ถนนแมคคาเรน ซึ่งใกล้กับธุรกิจร้านอาหารของบิดาของเขาบนถนนดูรี ตัวเขานั้นเริ่มสนใจในเปียโนตั้งแต่อายุยังน้อย ในที่สุดก็ใช้เปียโนของตระกูลเบบี้เพื่อพัฒนาคอร์ด เนื่องจากไม่มีใครเล่นได้ดีพอที่จะสอนเขาได้ เมื่ออายุ 15 ปี โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความนิยมของ The Beatles เขาเริ่มสนใจในกีตาร์ เขาเกลี้ยกล่อมให้พ่อจ่ายใน 8 ปอนด์ เทียบเท่า 200 ปอนด์สเตอร์ลิงในปี 2019 สำหรับกีตาร์ตัวแรกของเขา และเขาเริ่มเล่นและแต่งเพลง เขาหนีความรับผิดชอบของครอบครัวเป็นครั้งคราวโดยขึ้นไปบนดาดฟ้า และฟังเพลงจากรอบมุมบนถนนแดนมาร์ก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวงการเพลงอังกฤษ สตีเวนกล่าวว่า West Side Story ส่งผลกระทบต่อเขาเป็นพิเศษและทำให้เขามีมุมมองชีวิตที่ต่างออกไป ด้วยความสนใจทั้งในด้านศิลปะและดนตรี และแม่จึงย้ายออกไปอยู่ที่เมืองการีประเทศสวีเดน ซึ่งเขาเข้าเรียนในโรงเรียนประถมศึกษา และเริ่มพัฒนาทักษะการวาดภาพ หลังจากได้รับอิทธิพลจากลุงของเขาซึ่งเป็นจิตรกร หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปอังกฤษ ชีวิตของเขานั้นจะดูมีความเป็นศิลปิน ลื่นไหลไปดั่งสายลม แต่ความเป็นจริงนั้นก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาก็ประสบปัญหาด้านสุขภาพ เขาใช้ชีวิตได้ยากยิ่งขึ้น แต่ก็กลายเป็นทางนำบางอย่างให้เขานั้นรู้จักกับสัจธรรม ในปีคริสตศักราชย้อนไปในปีคริสตศักราช 1968 Cat Stevens ล้มป่วยเป็นวัณโรค จึงตั้งข้อสงสัยกับตัวเองเกี่ยวกับชีวิตและพระเจ้า หลังจากหายจากโรคเขาจึงปฏิญาณตนว่าจะอุทิศตนเพื่อรับใช้พระผู้เป็นเจ้า ในปีคริสตศักราช 1977 Cat Stevens ได้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม เปลี่ยนชื่อเป็น yusuf อิสลาม ในปลายปี 1979 และหันหลังให้กับวงการดนตรีขณะที่เขานั้นกำลังมีชื่อเสียง โดยอุทิศตนให้กับการเผยแพร่ศาสนา ทำมูลนิธิเพื่อการกุศลและช่วยเหลือเด็กกำพร้า ซึ่งเขานั้นก็ได้ทำบทกลอนและอานาซีดอิสลามออกมาอย่างมากมาย มีความไพเราะและทำให้เขาเข้าถึงอารมณ์ที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งเพื่อศาสนา นี่คือเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับประวัติและสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำเอาไว้ อย่างไรก็ตามอย่าลืมขอดุอาให้กับเขาเพื่อเขานั้นจะได้มั่นคงในศรัทธาอีหม่าน และใช้ชีวิตในหนทางของ Allah อย่างดีงาม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์